คำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัย ประดับชนานุรัตน์ คอลัมน์ที่ 197 ตอน จะโต้เถียงกันไปทำไม การอภิปรายเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ การโต้เถียงกันเป็นการแลกเปลี่ยนความไม่รู้ Discussions is an exchange of knowledge. Argument an exchange of ignorance. โดย Robert Quillen อย่าโต้แย้งกับใครอย่างไร้เหตุผล ในเมื่อเขาไม่ได้ทำอันตรายอะไรเจ้า Do not accuse anyone for no reason when they have done you no harm. พระธรรมสุภาษิตบทที่ 3 ข้อ 30 สวัสดีครับพี่น้องครับ คุณเคยเจอคนที่พร้อมจะโต้แย้งกับคุณอย่างเอาจริงเอาจังบ้างไหมครับ ผมเคยเจอครับ คนบางคนแปลกมากที่เขาสามารถหาเหตุผลที่จะถกเถียงกับคุณได้ในทุกเรื่องที่คุณพูดหรือเขียนครับ บางเรื่องเป็นเรื่องที่เล็กมากในความคิดของคุณ แต่สำหรับเขาแล้วดูเหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่โตมาก เขาจึงทำทุกวิถีทางในการโต้แย้งสิ่งที่คุณเขียน โพสต์ หรือพูด เพื่อพิสูจน์ให้ได้ว่าคุณผิดและเขาถูก จนบางครั้ง แม้คุณจะพยายามอธิบายอย่างไรก็ตาม คนคนนั้นก็ยังไม่ยอมรับ แต่จะโต้เถียงต่อไปไม่รู้จบ บางทีเผลอๆก็อาจกลับมากลายเป็นการทะเลาะกันครับ ผมพบว่ามีเส้นบางๆแบ่งเขต ระหว่างการอภิปรายกับการโต้เถียงกัน 1. การอภิปราย discussion หมายความว่า การพูดเกี่ยวกับหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งร่วมกับบางคน และบอกแต่ละคนถึงความคิดเห็นหรือแนวความคิดของตัวเอง 2. การโต้เถียง argument นั้น มีความหมายคล้ายกับการอภิปรายแต่แรงกว่า คือมีความหมายดังนี้ 1. การให้เหตุผลหรือยกหลักฐานมาอ้างสนับสนุนแนวคิด การกระทำหรือทฤษฎี ด้วยมุ่งจุดหมายในการโน้มน้าวคนอื่น ให้มีมุมมองร่วมกับมุมมองของตน 2. การชักชวนบางคนให้ทำหรือไม่ทำบางอย่าง โดยให้เหตุผลประกอบ 3. การแลกเปลี่ยนหรือแสดงความคิดเห็นที่ผิดแผก หรือตรงข้ามที่มักออกอาการหัวร้อนหรือโกรธเคือง จะเห็นได้ว่าคำสองคำนั้นมีความหมายคล้ายคลึงกันมาก แต่จะเกิดความแตกต่างทันที เมื่อคนที่พูดออกอาการหัวร้อน คอแข็ง และขึ้นเสียงครับ เดสมอนด์ ตูตูกล่าวเตือนสติไว้ดีมากว่า อย่าขึ้นเสียงของคุณ แต่จงปรับปรุงวิธีโต้เถียงของคุณ Don't raise your voice, improve your argument. เพราะมิฉะนั้น การแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตของคุณจะลงเอยที่การทะเลาะกัน พระคัมภีร์จึงเตือนว่า อย่าหาเหตุทะเลาะกับผู้ใด เมื่อเขาไม่ได้ทำอันตรายอย่างใดแก่เจ้า พระธรรมสุภาษิตบทที่ 3 ข้อ 30 จากตอนแรกที่เหตุผลในการนำเสนอดี ไปไปมามาเหตุผลหายอารมณ์มาแทนที่ อย่าโต้แย้งกับผู้ใดอย่างไร้เหตุผล ในเมื่อเขาไม่ได้ทำอันตรายอย่างใดแก่เจ้า พระธรรมสุภาษิตบทที่ 3 ข้อ 30 จึงเป็นเหตุให้ทั้งสองฝ่ายเป็นศัตรูกันโดยไม่จำเป็น พี่น้องที่รักครับ การมีความคิดไม่ตรงกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่อย่าค้านกันทุกเรื่อง และอย่ามีประเด็นใหม่ๆขึ้นมาโต้แย้งกันตลอดเวลาครับ ถ้าคนสองคนที่ทำงานเดียวกันเห็นด้วยกันตลอดเวลา ก็เท่ากับคนหนึ่งไร้ประโยชน์ ถ้าคนทั้งสองคนนั้นไม่เห็นด้วยกันตลอดเวลา ทั้งสองคนนั้นก็ไร้ประโยชน์ If two men on the same job agree all the time, then one is useless. If they disagree all the time, both are useless. โดย Daryl F. Zanuck ใช่ครับ บางครั้งเราควรเปิดหู เปิดตา เปิดใจให้กว้างขึ้น และปิดปากลงบ้าง ไม่ต้องพูดทุกคำที่คิดก็ได้ และต้องไม่รีบด่วนสรุปว่าเขาผิดเราถูก เราคิดเผื่อเอาไว้บ้างว่า บางทีเราเองอาจเป็นฝ่ายผิดก็ได้ เงียบไว้แล้วเสี่ยงต่อการที่คนอื่นคิดว่าเราโง่ ดีกว่าเราพูดออกมาและทำให้คนอื่นหายสงสัย It is better to remain silent at the risk of being thought a fool than to talk and remove all doubt of it. โดย Maurice Switzer พี่น้องครับ ดังนั้นอย่าให้เราทำร้ายหรือทำลายผู้ใด เพียงแค่เราคิดเห็นไม่ตรงกัน ทั้งที่เขาเองก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรเราเลย อย่าให้เราเป็นคนขี้ทะเลาะที่ใครๆก็เหนื่อยหน่ายเลยครับ อยู่ที่มุมบนหลังคาดีกว่าอยู่ร่วมบ้านกับหญิงขี้ทะเลาะ พระธรรมสุภาษิตบทที่ 21 ข้อ 9 พี่น้องที่รักครับ ขอให้เรานำเสนอความคิดเห็นดีๆ ในเชิงอภิปรายที่น่าฟัง และไม่ปล่อยให้อารมณ์ของเราร้อนมาถึงหัว และพ่นออกมาจากปากของเราใส่ผู้อื่นเลย จะดีกว่า จริงไหมครับ คำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัย ประดับชนานุรัตน์
ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ